แล้วหวะ
เออ ลูกก็อยู่ใน เขาว่าเด็กน้อยอยู่ในว่าซั่น มันใส่อีหยังมาคือระเบิดบัดนี้
มีเด็กน้อยนำมานี่ ຂ້ອຍຄິດວ່າຄົນອອກມາເບິດແລ້ວເດ້ນີ້ນະ
ບໍ່ ເຂົາເຈົ້າວ່າລູກຫັ້ນນอนอยู่ในว่าซั่น
ເອົ້າ
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ໄດ້ຍິນເຂົາເຈົ້າເວົ້າ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ ຟ້າເອີຍ.
ໄດ້ຍິນເຂົາເຈົ້າເວົ້າ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ. ປ້າດິໂດ. ອັນຈຸດເລີ່ມຕົ້ນຂອງເພີງແມ່ນຫຍັງອ້າຍ? ມັນລຸກຂຶ້นมาบาดเดียวเลยหวา ແລ້ວບໍ່ຮູ້ເມື່ອ ອັນລູກບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ນຳລາວຫວາ? ໂອ້ ຕາຍ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ. ມາແລ້ວ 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 1628 ออกมาแล้ว ເອົ້າ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງດູດນ້ຳໃດ໋ ຄັນດັບເພີງນະ ມັນຕ້ອງຊ້າຢູ່ແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າມານີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ທັນຢູ່ແລ້ວ เรื่องทันน่ะ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ທັນ.
ມັນຄືບໍ່ສະຕອກໄວ້ນ້ຳນະ ແທນທີ່ວ່າ
ນ້ຳມັນນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ສະຕັອກຢູ່ແລ້ວ. ດຽວນີ້ 1628 ນີ້ອອກມາ ແຕ່ເຮົາບັນຫາກໍຄືວ່າຢູ່ໃນເຮືອນເພິ່ນນັ້ນນະ ມັນມີຈັກຄົນ ແລ້ວຄົນນີ້ອອກມາເບິດຫວາ?
ໂອ້ ຍັງຢູ່ ຍັງມີຄົນຢູ່ ມັນໄຫ້ນຳຄົນ.
ໄຟຟ້າລັດວົງຈອນ.
ໂອ້
ຄານອນເນາະ ໃຜກໍຊິທັນໄດ້ອີ່ຫຍັງເນາະ.
ຍາມນອນເນາະ.
ເຂົາໂທດົນແລ້ວຫວາ?
ເອີຍ ໂທແຕ່ດົນ ມັນບໍ່ຮັບ ກູ້ໄພຫັ້ນນະ ມັນຕັດສາຍ ຕັດສາຍ.
ບໍ່ ກູ້ໄພຫັ້ນນະ ດັບເພີງ ກູ້ໄພກໍ ມັນຄົນລະອັນກັນເດ້.
ຕ້ອງຫາໃຫ້ດັບເພີງມານີ້ນະ ຢ້ານມັນໄໝ້ເກຊັ້ນເຂົາຢູ່
ແລ້ວຢູ່ເຮືອນເຂົາເຈົ້າມີຈັກຄົນ?
ຈັກ ກໍບໍ່
ອອກໄດ້ຈັກຄົນ?
ໂອ້ຍ
ບໍ່ຮູ້.
ເຂົາເຈົ້າອອກໄດ້ຄືວ່າອອກໄດ້ຄົນດຽວ?
ກໍບໍ່ຮູ້.
ຮະ? ເບິດເຮືອນນີ້ນະ ອອກມາໄດ້ຄົນດຽວ?
ແມ່ນຫວາ?
ບໍ່ຫວາ.
ແລ້ວຜົວລາວ ລູກ?
ຄັນເມຍອອກໄດ້
ຍັງແມ່ລາວບໍ?
ອ້າວ ແຕ່ວ່າລາວຮ້ອງນະ ຮ້ອງລູກລາວຕອນນີ້ນະ.
ຄົນຢູ່ຫັ້ນ.
ລູກລາວມີຈັກຄົນ?
ເອື້ອຍຫັ້ນລະ ລູກຜູ້ດຽວ.
ໂອ້ຍ ຕາຍ. ລົດຫັ້ນນະ ລະລົດໃຫຍ່ຂະໜາດນັ້ນ ແລ້ວກະແຈກໍຕ້ອງຢູ່ໃນນີ້ ລາວຍ້າຍບໍ່ໄດ້ນີ້ ຄັນນີ້ຍ້າຍໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ອັນນັ້ນຍ້າຍບໍ່ໄດ້ ໄດ້ເອົານ້ຳສີດໃສ່ແລ້ວຄັນ
ອັນນັ້ນແມ່ນຜົວລາວບໍ່ນະ?
ດັບເພີງກໍບໍ່ມາບັດນີ້.
ເອີ ຄືຊິແມ່ນ ບໍ່ຜົວກໍແມ່ນນ້ອງ.
ແບບ
ເຫັນເຂົາວ່າຄືວ່າຍັງແມ່ວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ ແມ່ຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ອີກແມ່
ຟາງນອກ
ແມ່ຫັ້ນຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ອຸດົມຜົນ.
ໂອ້ຍ.
ไฟฟ้าลัด ลูกเรายังอยู่ใน ลูกเราออกบ่ได้ ฮั่นแหละเราให้นี่นะมันให้น้ำลูกก้อนนี่นะแต่อีต้นเราฟังนอนดิ อัน1628กำลังออกมา โอ้แต่อีต้น อันเพฮอตนี่กันเด้อ
อันนั้นดับเพลิงกับมา
ดับเพลิงเพิ่นกำลังออกมาแต่ว่า <laughs> เพิ่นก็ต้องได้ซ่าแล้วซัวเพิ่นจีนอันดูดน้ำดูดหยัง แต่ว่า1628เขาจะมีน้ำไปแล้วเขาจะออกมาแล้วตอนนี้
โอ้ปกติเขาฮัลโหล ข่าวเปิดเวทมึงรู้คนอยู่ไทยนี่เจ้าเบิ่งนะ
ดุนเติบแล้วได
โอ้ที่จริงมันก็ออกมาเลยเนาะ
ฮั่นแหละดุนแล้วยังว่าบอกว่าดุนแฮงมันจนเบิดหลายหลายแล้วนี่ แต่ปัญหานี่นะบ่ฮู้ว่าไทเฮือนแล้วนะมีจักคนนี่นะนี่เนี่ยอยู่3คนนี่ตอนนี้นะ
หน้าเฮือนราชเนี่ยนะหลังราชสีขาว ไปเฮ็ดห้าน เด้ข้าง
ที่ดวงใจผู้เป็นแม่เนาะซอยลูกบ่ได้เฮ็ดจังได๋
โอ้ยไม่มาเลย
พุ่นน่ะเราก็จนไปนั่งให้แล้วที่ฉันไฟฟ้าลัดวงจรไดเขาเจ้าว่านะ
โอ้ไฟฟ้าแล้ว
ไฟฟ้าลัดวงจร
ปกติเฮือนนี่บางทีมันต้องมี
หั่นแหละเนาะเราก็จ้างเด้
ต้องมีอะไรนะ
บัดนี้เครื่องไฟเบอร์แล้วเครื่องพวกอันเราขายนะอู้
รถใหม่คันนึงเนี่ยนะ เขารถออกมาทันเนี่ยนะ
แม่นมันมีฟอร์ดคันหนึ่งนะยังเอาออกบ่ได้แล้วบ่มีกุญแจ เด้ รถฟอร์ดเรายังคันหนึ่ง พูดนะ
คนนี้ มีเมื่อละแล่นสดหนีตายเลยไปแก้เพื่อเบา มาห้าว่ามาแนวนี้ มากู้ภัยมาฮอดก้อน เพราะฉะนั้นรถเพลิงยังมา
ตายเราก็ยังนุ่งอัน
ไปเด้
โอ้ย เอออันใดก็อันนั้นก่อนแต่ว่า
โอ้บ่แม่นเดี๋ยวดู บ่แม่นบักน้อยๆบ่แม่นผู้หญิง เฮือนบ่อนนั่นศูนย์ความงามหั่นเด้ ไม้โตหลังเฮือนเขา บ่แม่นโตศูนย์ความงามหั่น นี่ตึก
อันนั้นมันเมียเราเนี่ย
ฮ้อง โอ้ย ฮ้องมาแต่โดนจนหมดแล้วเด้ ฮ้องมาแต่โดน บ่มาฮอดมานี่
แม่บ่
ทางรถมันยังอยู่ไหนหมดน่ะ รถอยู่รถลาอยู่ไหนหมด
ตอนลูกมันเข้ามาเบิ่งก็เดี๋ยวขึ้นมาเดียวเนี่ย คุมเอิ้น
ไฟก็มีตั้งโมงถึง 6 โมงเนาะ วันนี้นึง เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเพิ่นมีเด้ เพิ่นก็โทรหาเนาะ โทรหากูบ่กินนะ โทรหา เอาเข้าซั่น มาเบิ่งแม่ไฟไหม้เฮือนเขา
ข้อยอีตนพวกเจ้าเด้
หาเจ้าบ่ได้ตอนนั้น
จักสิซ่อยแนวใด มันซ่อยกันบ่ได้แล้วแนวนี้น่ะเนาะ บ่มีไผสามารถซ่อยได้นี่นะ มัน เราฮ้องเราไห้นี่นะ แม่นฮ้องว่าลูกเราอยู่ทางในตอนนี้นะ บ่เหลือแล้วคันปานนี้ล่ะ อีตนเด้ ผู้ แต่อีตน อ๋อ
ซักษา
มัน
มาเดี๋ยวรถกู้ภัย
เพิ่งมาเพิ่นก็ดับให้ยังบ่ได้ดอก
มา
อยู่แล้ว
มันซื่อเนาะ
โทษเขาเจ้า
ได้ยังได้รถที่นี่นี่ยังบ่ทันไหม้นี่
แม่น แม่น ยังฟอร์ดคันนี้แหละ มันไผฉีด
ไฟฟ้าเฮ็ดแบบกูเฮ็ดนั่นเชียวดีอะ
มีคนฉีดใส่ ฉีดน้ำใส่บ่
รู้จักว่าไฟฟ้า
นี่นะ น้ำมันย้อยนะ มันมีคนฉีดน้ำใส่อยู่แน่น่ะ แล้วมันมี
ออกจากก้นกงเตอร์มาแล้วนะ เขาบ่ใช่ถึงกงเตอร์เขา รู้จักนะ มาผ่ากงเตอร์มันออกจากกงเตอร์มาแล้ว เขางมได้เฮ็ดได้ดิ หลังจากนั้นมาเขาเอาแบล็กเกอร์มาใส่ ถ้ามีปัญหาที่พุ่นแล่นมาปลดผีหมดเลย กูเฮ็ด มีอันไหนที่กงเตอร์
เป็นหยังว่าแล่นออกมา เป็นหยังบ่หอบลูกออกมานำ บ่เข้าใจเนาะ
กูจะให้มึงเบิ่งแม่มันกลางเว็นมา แล้วเวลาเกิดเอาไฟขึ้นมา
ฟังเบิ่ง
ปั๊บที่เราดูพุ่นอยู่ เขาจะเอาน้ำซีดน้ำหยังเฮ็ดได้ อันนี้นี่ได้เลย ไฟฟ้ามัน
ไฟบ่ตัดเขา บ่มีใครกล้าเข้าแล้ว รถดับเพลิงมา
คันมีเฮ็ดมีแล้วกูว่าหนึ่ง โอ้ มันคิวมันไหม้เท่านั้นได้มา
แล้วเขาเจ้าตัดแล้วบ่ล่ะ หรืออันกู้ภัยเขาเจ้าก็ได้แต่ยืนเบิ่งนั่นแหละ
หมดเลยแหละ จนสอบเองเลย สอบเองเลย
โอ้ย
จนหมดเอาซื่อๆ รถดับเพลิงเลย โดนปานนี้เนาะ โอ้ ที่หายหั่น หายสุดจนมืดนะ
โอ้ หาย
มันสิดับเองแล้วเด้นี่ มันสิดับเองแล้วเด้นี่ ดับซะมอดเองซะ
มอดเอง
นั่นแหละให้มันมอดเองซะเนาะ
เป็นมอดเอง
นั่นแหละให้มันดับไวๆไวๆเพราะว่าเพิ่นก็อยาก เขาก็อยากฮู้ว่าเพิ่นจังใดหันนะเพิ่นนอนอยู่ห้องใดหันนะผู้อยากเข้าไปก็อยากเข้าไปนะ อุกใจนำดิ
อันน่ะ
ดับเพลิงก็บ่มีเนาะ
น่าจะมีแม่แล้วอยู่ในนำที่บ่
ตรงนี้แม่เขาอยู่หั่นแหละ
เพราะว่าตัวปกติแล้ว
เพราะว่าลูกเขาให้อยู่นี่
บ่ฮู้ว่ามีคนอยู่ในเฮือนแนวใด
ตรงมีคนอยู่ในนี่แหละ
ออกมาเอาได้บ่บ่ได้
มันก็ยังว่าแม่เอ้ยแม่เอ้ยลงมามันว่า
แล้วลูก โอ้ยเรานอนคนละห้องแล้วเนาะ
แม่เขาอยู่ในหั่น
แม่เขาอยู่ในนะ
แล้วลูกมันบ่ได้ออกมาได้
ลูกไม่นอนอยู่ห้องลูกมีสไลด์นี่
เป็นสิถามคน
แม่เห็นลูกนี่มันปลอดภัยแล้วมันบอกแล้วหอบลูกลงมาแล้วมันบอก
เขาก็ให้อยู่หั่นเนาะ
มันก็ยังห้องว่าแม่เอ้ยลงมาแม่แม่เอ้ยลงมาแม่แม่
โอ้ย แม่อยู่ถึงซะน่ะ
แม่อยู่เหิง
โอ้บ่แม่นลูก
ลูกนอนที่มันว่าแม่เอ้ยยังบ่ลงมาแม่เอ้ยบ่ลงมามันว่าน่ะ
มันแป๊บเดียวนึงเนี่ยนี่นะเพราะว่าพอค่อยลุกขึ้นมาอันนั้นแล้วว่าได้ยินเสียงคนฮ้องว่าซั่นนี่ เรื่องลามไปมันบ่ลามแล้วนี่นะ
บ่ลามแล้วมัน
บ่ลามแล้ว อ๋อสิมาเฮ็ดบุญ
ของมัน
ก็สิมาเฮ็ดบุญ โอ้ย ใครแน่บ่แม่นเด็กน้อย
ดับเพลิงมาทันยังไง
ดับเพลิงหานมา
ดับเพลิงก็จักษาจักษาจักษาเด้
ดับเพลิงยุคย่าน <coughs> รถอนำรถอนำน้ำมันรถมี
โอ้เขาโทรตั้งแต่โดนพวกกู้ภัยก็โทรอยู่ชุดอยู่ตั้งแต่โดนคุณ ยามแต่สิออกไปแล้วสิออกไปแล้วนี่ นี่คือยกตัวอย่างคือสายไฟเนาะมันออกจากจุดมาลงหันมันมีโกเตอร์อยู่หันเนาะ แล้วอยู่กล้องโกเตอร์เขาเอาแจ็คเกอร์ใส่
ใส่ของเขาฮะถ้าของเขา
อยู่ที่กล้อง โกเตอร์เขาหัน
ต้อง เอาจากเติมเข้ามาซะของใส่
ออกจากโกเตอร์ไฟฟ้าที่เขาจุดเลขแล้วนะลงมาทางกล้องเขาใส่แจ็คเกอร์โลด
เออ
กูเฮ็ดเนี่ย เขาก็เลยว่ามีไฟฟ้าเกิดปัญหาปั๊บอยู่ในเหือนเฮาคันมันบ่ตัดซิตี้บ่ตัดเนี่ย
ใส่ตัวนี้
เอามามอดแพทย์เอามือกดลงแล้ว
ตัวนั้นหมดได้นั่นเลยเนาะ
แล้วกดนี้แล้วที่ไปมีไฟอยู่คุณ
เออ
แล้ว กูเฮ็ดนั้นเหือนกูเนี่ย ทั้งห้องแถวทั้งเฮือนกู เฮ็ดสันมันน่ะ เกิดไฟขึ้นมันกูรวมแล้วมาใช้หันอย่างเดียวบ่สนกับไฟกับอื่น เห็นเขาอะไรแม่เขาอยู่ไหน
แม่เขาอยู่ไหน
แล้วเป็นไฟเบอร์อหย่างเกาะแล้วเฮ็ดไฟเบอร์อหย่างเกาะ
บ้านผาขาวเนาะ ตัวนี้เป็นศูนย์ความงามเรา ตัวนั้นเป็นเฮือนเราเนาะ เฮือนเรา
ไฟไหม้เป็นเฮือน
เป็นเมียเสียชีวิตอยู่ในฮะ ยังบ่ทันได้ออกมา ผัวเราเป็นลมเนาะ รถกู้ภัย รถผู้กู้ภัยมาเอา ผัวเรายังนอนอยู่ ใส่ออกซิอยู่รถกู้ภัย ถือว่าเราลงมาได้เนาะ เมียหั่นลงมาบ่ได้ เพราะว่าเมียกลับลงมาแล้วกลับไปเอาเครื่องอยู่ใน ลืมเครื่องหยังก็บ่ฮู้เนาะ แล่นเข้าไปเอา แล้วไฟไหม้แฮงออกมาบ่ได้ เสียชีวิต ขณะนี้นี่ ไฟสงบแล้ว ดับได้ละ ใครแต่ลูกแล้ว ลูก มีลูกสองคน ลูกกันไปกับแม่ตู้ไปนอนยามพี่น้องอยู่ท่างอนว่าซั่น ลูกสองคน เมียเสียชีวิต แต่ผัวก็คือว่าแล้วเนาะ ตกใจ เฮือนหลังบักใหญ่ เฮือนนี่เฮ็ดแล้วประมาณ 2 ปี 3 ปีนะ แต่คลินิกนี่เปิดหว่างปีกายนี่ ไฟไหม้หว่างเช้านี่นะ โมง 5 โมง โอ้ ไฟช็อตนี่สมพอ ไฟลัดวงจร คนกำลังเบิ่งอยู่ ไฟแตกอยู่หม้อแบง โอ้ กำลังยืนเอาข่าวอยู่ ไฟช็อตอีกนะ หม้อแปง หม้อตั้งโฟ ไหม้หว่าง 5 โมงนี่นะ 5 โมง 5 โมงเช้านะ